สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ30 นาทีต่อจากนี้ค่ะทั้งข่าวสารสาระและความบันเทิงมากมายเตรียมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ครับ
สามารถติดตามชมเราสดๆได้ค่ะทางช่อง3กด33และสามารถดูผ่านทางมือถือได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทางเว็บ3plus
<laughs>
ค่ะ
ครับผมอ่ะแล้วก็วันนี้ครับมาอยู่กับน้องแหวนแหวนทั้งที
ครั้งแรกเลย
สำหรับรายการข่าวสามสีแต่ถ้าย้อนกลับไปน่าจะสมัยตั้งแต่จุฬาเลยนะ
ใช่แล้ว ลืม 20 ปีที่แล้วเองคุณพี่
โอ้โหอย่าทักเรื่องอายุเลยครับคุณผู้ชมครับมาเข้าข่าวแรกกันเลยครับเมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ในรายการแซ่บพลาซ่านะครับว่ายอดผู้ที่ไปเที่ยวเขาใหญ่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาไม่น่าเชื่อครับแหวน
ถล่มทลายเนาะ
ทะลุสถิติจริงๆครับมาดูกันครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยไปเที่ยวเขาใหญ่กันก็ขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และโดยเฉพาะที่จะไปก็ต้องเป็นช่วงหน้าหนาวเพราะไปรับลมหนาวกันใช่ไหมล่ะครับแต่สำหรับล่าสุดครับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทะลุครับทำลายสถิติเดิมซึ่งเมื่อต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาใหญ่ครับในช่วงวันที่30ธันวา31ธันวาคมแล้วก็
ค่ะ
1-2 มกราคมเมื่อต้นปีเนี่ยนะครับมียอดผู้ไปเที่ยวเนี่ยมากถึง 18,132 รายนะครับนี่คือ4วันนะ
อืม
แต่เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับแค่2วันเท่านั้นครับแหวนแหวนครับ
ค่ะ
ยอดทะลุ 13,370 รายตกวันละ
โอ้โห ว้าว
6,685 รายอันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เรารู้ยอดแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าใครจะขึ้นไปเที่ยวที่เขาใหญ่เนี่ยมันต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็มีการจ่ายเงินค่าธรรมเนียมก่อนเข้าครับซึ่งทำให้เราได้รับทราบยอดนะครับโดยที่ยอดนี้ไม่รวมยอดเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า3ขวบ
อืมค่ะ ค่ะ
และผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า60 ปีเพราะว่าอันเนี้ยเข้าฟรี
อื
รวมถึงผู้พิการก็เข้าฟรีเช่นเดียวกันนะครับบอกเลยว่า2วันที่ผ่านมาถึงแม้จะเป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนต่อเนื่องยาว3วันด้วยกัน
ม ค่ะ
แต่แค่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ทะลุสถิติไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยรวมเนี่ยมีทั้งหมด 13,370 คนที่ไปเที่ยวกันนะครับมีคนไทย 12,890 รายครับต่างชาติ 480 รายรถยนต์ขับขึ้นไปมากกว่า 3,585 คันจักรยานยนต์ 623 คันด้วยกันครับ6ล้อมีด้วย1คันครับแหวนๆครับ
อืม <laughs> มีหกล้อไปด้วย
ขนคนไปเที่ยวกันรวมแล้วก็ 4,209 คันครับและคาดว่ารายได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทำรายได้ไปถึง 784,590 บาทครับแหวนครับ
ว้าวเกือบ1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะคึกคักมากเลย
โอ้โหไม่ธรรมดา นี่อาจจะต้องนับรวมวันนี้ด้วยเพราะวันนี้ก็หยุดชดเชยเหมือนกัน
ใช่แล้วอีก1 วัน
อ้าวนะครับ
ทะลุล้านแน่
<laughs> ถ้าใครที่เดินทางไปที่เขาใหญ่แล้วก็ลองมาดูกันเอ๊ะเราเป็นส่วนหนึ่งในการทำลายสถิตินี้หรือเปล่าและถ้าหากว่ากำลังกลับมาที่กรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็เดินทางปลอดภัยกันด้วยนะครับ
อืม ค่ะ แล้วยิ่งวันนี้นะคะ 5 มิถุนายนนี่เป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เราก็อยากให้ทุกคนค่ะถือโอกาสตรงนี้ในการเริ่มต้นทำอะไรดีๆ เพื่อช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
ซึ่งเราอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้กันออกก่อนนะคะอย่างเช่นปีนี้เนี่ยทางโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ
อืม
หรือ UNEP เนี่ยเขาก็ได้ชูประเด็นค่ะการรณรงค์ภายใต้หัวข้อรักโลกลดพลาสติก เพื่อให้ทุกคนบนโลกนะคะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสิ่งแวดล้อม และสร้างความตระหนักรู้ถึงภัยของขยะพลาสติกเพราะว่ามลพิษจากขยะพลาสติกเนี่ยนะคะถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของโลกเลย
อืม ครับ
หลายคนนะคะพี่อาร์มอาจจะไม่ทราบว่าประเทศไทยของเราเนี่ยติดท็อป 10 ค่ะ
ฮะ
ประเทศที่มีปัญหาขยะในทะเลมากที่สุดในโลก
โอ้ไม่ควรติดเลยสิ
ไม่ควรติดเลยนะคะเฉพาะแค่ประเทศเราเนี่ยก็สร้างขยะพลาสติกแล้วประมาณ
<chuckles> เออ
2 ล้านตันต่อปี
ครับ
ซึ่งในจำนวนนี้นะคะมีแค่ 25% เท่านั้นที่นำไปสู่กระบวนการรีไซเคิลนำกลับมาใช้
เออ ครับ
ขณะที่ส่วนที่เหลือนะคะก็ถูกนำไปเผาบ้างฝังกลบมั่ง หรือไม่ก็กองทิ้งไว้ จนเล็ดลอดไปสู่แม่น้ำและลำคลองค่ะ
อื
และมีปลายทางอยู่ที่ทะเล
ม
ซึ่งเขาก็มีการประเมินด้วยนะคะว่าขยะพลาสติกที่เรานำไปใช้เนี่ยในช่วง 50-60 ปีที่ผ่านมา แล้วไหลลงสู่ทะเลเนี่ยนะคะเขาจะถูกย่อยค่ะพี่อาร์มเป็นชิ้นเล็กๆ
ครับ อา
ที่เรียกว่าไมโครพลาสติก และเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะไมโครพลาสติกเนี่ยก็จะมีแสงระยิบระยับคล้ายแพลงก์ตอน
ครับ
ดูแล้วเหมือนจะสวยใช่ไหม
เออ
แต่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพอสัตว์น้ำกินเข้าไปเนี่ยก็จะไปสะสมในส่วนต่างๆ พอเราจับสัตว์น้ำเนี่ยมากินเนี่ยที่สัตว์น้ำที่ไปกินไมโครพลาสติกขึ้นมาทำอาหารเนี่ย
ครับ เรากินต่อปั๊บ
เราก็จะได้รับไมโครพลาสติกเข้าไปในร่างกายด้วย
โอ้โฮ
อันตรายมากเลยนะคะก่อมะเร็งเอ่ยอะไรเอ่ยอีกมากมายเลยทีเดียว
ครับ อืม
ซึ่งเขามีผลสำรวจมาเลยนะคะว่าอย่างแค่ปลาทูไทยตัวหนึ่งเนี่ยนะคะ
อาๆๆ
พบการปนเปื้อนไมโครพลาสติกกว่า 80 ชิ้น
โอ้โฮ
ซึ่งปีนี้เนี่ยการรณรงค์ก็เลยมุ่งเน้นไปที่การลดใช้พลาสติกนะคะเพื่อตัดวงจรขยะตั้งแต่ต้นทางซึ่งเราก็สามารถเริ่มได้จากวิธีง่ายๆมากเลย
ครับ อืม
อย่างเช่นถุงผ้าเนี่ย
ครับ
ควรจะหันมาใช้เวลาไปช้อปปิ้งกัน
ลดใช้พลาสติก
ลดใช้พลาสติกนะคะ หรือว่าถ้าจำเป็นต้องใช้พลาสติกจริงๆเนี่ยก็เลือกที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะคะอันนี้ต้องช่วยกันเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม ครับ อืม
มันย้อนกลับสู่ตัวเราเองทั้งนั้นเลยจริงๆค่ะ
ใช่คือถ้าพูดว่าไมโครพลาสติกหลายคนบอกว่าอุ๊ยมันเล็กไม่เป็นไรหรอกอาร์ม
โอ้โหกินไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆอ่ะ
ถูกต้องแต่ว่าลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับใน Petromat นะครับก็บอกว่าปริมาณพลาสติกที่เรากินในแต่ละสัปดาห์นะฮะ1 สัปดาห์เนี่ยนะครับประมาณ5กรัม
ค่ะ อืม
ถ้านึกภาพไม่ออกนะฮะคือเหมือนกับว่าเราเนี่ยกินบัตรเครดิต1ใบ
ไว้ตายละ
เหมือนเรากินบัตรเครดิต1ใบแต่ละสัปดาห์นะครับ
เห็นภาพเลยอะ
เห็นภาพเลยไหม
เรากินไปสมมุติเราแบบ
เออ
อีกสัก10 ปีเนี่ยโอ้โหเป็นกองมือมาแล้วนะอยู่ในร่างกายเราไม่ได้เลย
โอ้โฮ ช่วยกันนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เฉพาะปลาทูครับอยู่ในทุกสิ่งที่เราบริโภคกลับเข้าไปจริงๆช่วยกันนิดนึง
ต้องช่วยกันจริงๆค่ะมันกลับสู่ตัวเราแล้วตอนนี้
ครับผม นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าไปเที่ยวเราไปไหนก็อย่าลืมเก็บสิ่งที่เราจะทิ้งเนี่ยกลับมาบ้านด้วย นะฮะอย่างล่าสุดก็ชวนไปเที่ยวกันต่อครับที่สวนนงนุชพัทยาครับวันหยุดยาวแบบนี้หลายคนไปเที่ยวทั้งภูเขาทะเลครับแต่ถ้าใครที่แวะไปที่พัทยากันละก็บอกเลยว่าสวนนงนุชเขามีการเชิญชวนทุกคนนะครับให้ร่วมในการทำบุญพร้อมกับมีการถวายพระสมเด็จปฐมหลักชัยใหญ่ได้ดีจำนวน4องค์ครับแด่วัดเทพประธานจังหวัดจันทบุรีกันด้วยครับ คุณโต้งกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานะครับได้นำพระสมเด็จปฐมหลักชัยใหญ่ได้ดีจำนวน4องค์ครับไปถวายให้กับพระอาจารย์ธาตุอธิปัญโยครับเจ้าอาวาสวัดเทพประธานณวัดเทพประธานตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับเพื่อนำไปประดิษฐานนะครับบริเวณอาคารฐานพระชั้น3ของสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาทั้ง4มุมซึ่งในการก่อสร้างเนี่ยตัวองค์นะครับพระพุทธเมตตาเนี่ยจะใหญ่มากนะครับสูงถึง45เมตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบริเวณมุมทั้ง4ก็น่าจะมีตัวพระนะครับที่จะไปประดิษฐ์ประดับเอาไว้บริเวณรอบๆแบบนี้ด้วยนี่แหละครับซึ่งแน่นอนครับว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราเรียกกันว่าพระสมเด็จปฐมหลักชัยใหญ่ได้ดีครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีความเป็นมานะครับก็คือส่วนของตัวองค์ด้านหน้านะครับองค์พระเนี่ยเป็นสมเด็จองค์ปฐมครับด้านขวาเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับด้านหลังเนี่ยเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายด้านซ้ายเป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์จึงเป็นที่มาของพระนามว่าพระสมเด็จองค์ปฐมหลักชัย
อื ม อื
ใหญ่
ม
ได้ดีครับซึ่งจะสื่อถึงหลักคำสอนที่สำคัญที่สุดของพุทธองค์ในเรื่องอริยสัจสี่ครับน้องแหวนครับ
ความหมายลึกซึ้งนะคะ
ใช่ครับซึ่งก็ได้นำไปถวายนะครับผู้ใดอยากจะไปกราบสักการะแล้วก็ขอพรกันนะครับพระสมเด็จองค์ปฐมหลักชัยใหญ่ได้ดีก็ไปกันได้ครับที่วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับ
ใกล้ๆนี่เองนะกรุงเทพไม่กี่ชั่วโมงแถวนั้นอาหารอร่อยด้วยต้องไปซะหน่อยละ
ใช่ ใช่ครับ อุ๊ยแล้ว ถ้าเราไปได้เนี่ยนะขอพรหน่อยก็แล้วกัน
โอ้
ให้คนไทยสุขภาพดี อย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยเห็นบอกว่ามีวันงดสูบบุหรี่โลกกันด้วยถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนนั้นปลอดบุหรี่เลย
ใช่ โอ้โหเลิศเลยต้องไปไหว้ด้วยกันละอันนี้ได้ค่ะ
ดีไหม <laughs> มา
เอาละค่ะพูดถึงเรื่องของบุหรี่นะคะมากันที่ข่าวนี้เลยค่ะกับนวัตกรรมทางด้านเภสัชกรรมของไทยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาค่ะยาเลิกบุหรี่แบบเม็ด
ครับ โอ
ซึ่งเมื่อ้ก่อนเนี่ยเราต้องนำเข้ามาใช่ไหมพี่อาร์มแต่ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยผลิตเองได้แล้ว
ครับครับครับ อ๋อดีเลย
แล้วคาดว่าจะนำมาขายในท้องตลาดแล้วได้มาใช้กันเนี่ยในต้นปีหน้านี้มกราคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะและที่ดีมากๆก็คือเราจะช่วยประหยัดงบประมาณค่ายาในประเทศค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปกับค่ายาเลิกบุหรี่เนี่ย
อา
ได้ 3-4 เท่าเลยทีเดียวค่ะ ยาเม็ดไซทิซีนจำชื่อนี้ไว้ให้ดีเลยนะคะโดยเฉพาะใครที่พยายามที่จะเลิกบุหรี่นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกช่วยคุณหลุดพ้นจากบุหรี่ได้นี่เป็นงานวิจัยค่ะที่ทางองค์การเภสัชกรรมร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มสววิจัยและพัฒนาขึ้นซึ่งถือเป็นรายแรกของไทยเลยนะคะที่พัฒนายานี้ขึ้นมาเพื่อช่วยให้ผู้ติดบุหรี่เนี่ยสามารถเข้าถึงยาเลิกสูบบุหรี่ที่มีประสิทธิภาพและช่วยลดการเกิดโรคต่างๆที่มีสาเหตุจากการสูบบุหรี่ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะประเทศไทยมียา5รายการด้วยกันที่ใช้สำหรับเลิกบุหรี่และในจำนวนนี้ค่ะมีแค่2รายการนะคะที่ถูกบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติดังนั้นนะคะการวิจัยและพัฒนายาไซทีซีในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายค่ายาเลิกบุหรี่ได้เยอะมากเลยนะคะเพราะเราสามารถผลิตยาในประเทศเองได้ก็จะลดการนำเข้ายาได้ประมาณ12ล้านบาทต่อปีเลยค่ะพี่อาร์ม
ครับ โอ้โหเยอะเลยนะฮะ
เยอะมากเลยนะคะและที่สำคัญนะคะนี่ตั้งใจฟังกันให้ดีเพราะว่าประสิทธิภาพของยาเนี่ยก็จะย่นเวลาการรักษาลงมาได้อีก
ครับ
3-4 เท่าอีกด้วย
โอ้ดีเลย
โอ้ นะคะแบบช่วยเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีกด้วยนะคะตอนนี้ค่ะยาเมไซทิซีนช่วยเลิกบุหรี่เนี่ยอยู่ระหว่างการขออนุมัติทะเบียนจากอย.นะคะ
ครับ
ซึ่งคาดว่าจะผลิตออกมาจำหน่ายได้ประมาณช่วงเดือนมกราคมปีหน้าที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
ครับผมซึ่งการใช้ยาในการเลิกบุหรี่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับเห็นบอกว่าถ้าสูบเกินวันละ10มวนต่อวันก็ต้องใช้ยาในการช่วยเหลือนะครับแต่หลายๆคนก็บอกกันว่าเอ๊ะการหักดิบจะดีกว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้เอางั้นเลยเหรอ
ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเขาบอกว่าจริงๆแล้วการหักดิบเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะฮะ
อ๋อเหรอจริงเหรอคะ
จริงครับโดยเฉพาะ
มันจะช็อกไหมอะ
มันไม่ช็อกแต่ว่าต้องหาวันที่ดีเป็นกำลังใจยกตัวอย่างเช่นตั้งใจว่าจะหยุดบุหรี่เพื่อลูกเพื่อเมีย
อ๋อ อื
แล้วก็เลือกเอาเช่นวันเกิดลูก
ม โอ้โห
โอ้โหมันจะตาตึงอ่ะ
อันนี้นะ จิตบอกว่าจะเป็นจิตวิทยาไปในตัว
ใช่ใช่แล้วก็พยายามจัดการกับอุปกรณ์ในการสูบบุหรี่เช่นไฟแช็กที่เขี่ยบุหรี่ที่เรารักเหลือเกินเนี่ยนะ
โยนทิ้งมันไปให้หมด
แหมผมจะบอกเอาไปเก็บไกลๆอันนี้โยนทิ้งเลย
<laughs> นี่ hardcore กว่า
<laughs> อ่ะก็เอาเป็นว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็เพื่อให้ทุกคนนะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองแหละครับ
ค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องของข่าวการศึกษากันสักหน่อยดีกว่านะครับโดยเฉพาะเหล่าบรรดาระดับผู้นำองค์กรเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนกันครับล่าสุดทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้มีการเปิดหลักสูตรนะครับที่มีชื่อว่า KUVIPS ครับในการสร้างผู้นำด้านการศึกษาและสร้างคุณค่านวัตกรรมทางสังคมอย่างยั่งยืนครับ คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับได้มีการจัดอบรมในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้บริหารระดับสูงด้านการสร้างคุณค่านวัตกรรมสังคมและความรับผิดชอบอย่างยั่งยืนนะครับต่อสังคมครับหรือว่า KUVIPS ครับรุ่นที่ 1 โดยเป้าหมายหลักก็เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจกลยุทธ์ด้านการสร้างคุณค่าในนวัตกรรมทางสังคมและความยั่งยืนของสังคมและองค์กรด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วครับกับแนวคิดที่ว่าแก้ไขปัญหาสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมรวมถึงในการช่วยกันสร้างเครือข่ายผู้นำมาสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของสังคมและความยั่งยืนที่นำไปสู่ประโยชน์สูงสุดของประเทศไทยในอนาคตนะครับโดยทั้งนี้หลายคนสงสัยว่าผู้เรียนเนี่ยนะครับทำไมถึงต้องเรียนก็เลยบอกว่าคือถ้าผู้นำองค์กรเรียนแล้วเข้าใจ
ค่ะ
ว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญต่อความยั่งยืนอย่างไรก็จะกลับมาใช้พัฒนาต่อได้นั่นเองแหละครับทั้งนี้ครับก็มีโอกาสนะครับได้มีภาพและเสียงจากคณบดีคณะสังคมศาสตร์มาฝากกันด้วยครับ
คณะสังคมศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้อง support นะคะในคณะต่างๆ ในเรื่องของ soft skill สำหรับผู้นำที่จะต้องมีองค์ความรู้ในเชิงของการขับเคลื่อนทำอย่างไรให้คนในชาติ อยู่ดีกินดีด้วยหลักสูตร KUVIP นะคะปีนี้เราเปิดเป็นปีแรกเราระดมสรรพกำลังของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จากคณาจารย์ หลากหลายคณะเข้ามาช่วยกันแล้วก็มีเครือข่ายภาคีจากหน่วยงานของเอกชนขนาดใหญ่ที่มีความชื่อเสียงในเรื่องของการด้าน CSR ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในรุ่นแรกเนี่ยต้องบอกว่า เหนือความคาดหมายมีความกระตือรือร้นมากในเรื่องของทั้งการ ความร่วมมือในการเข้าเรียน ความร่วมมือในการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็การสร้างสรรค์นวัตกรรม ซึ่งเป็นโจทย์ เชื่อว่าในรุ่นหน้าจะเข้มข้นมากขึ้นนะคะเพราะว่าในรุ่นแรกเนี่ยนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นบุกเบิกเพราะฉะนั้นทุกคนมีความตั้งใจสูงมากในการที่จะสร้างงานดีๆออกมาเพราะฉะนั้นในรุ่นหน้านะคะรุ่นที่2เปิดแน่นอนค่ะแล้วก็จะเป็นรุ่นที่น่าจะได้มีตัวอย่างที่ดีๆจากรุ่นนี้นะคะรุ่นที่1เนี่ยในการที่จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมนะคะทางสังคมให้ออกสู่สายตาประชาชน
เมื่อผู้นำองค์กรเข้าใจ
อืม
พนักงานออฟฟิศทุกคนก็จะเข้าใจด้วยกัน
ค่ะ
เราก็จะสามารถสร้างสังคมที่ยั่งยืนกันได้นะครับ เพิ่มเติมสนใจก็คลิกกันได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
ku-vips.com ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
น่าสนใจมากๆเลยเราไปเรียนกันดูบ้างไหม
เนอะ เขาผู้บริหารระดับสูงสิแหวน
เราจะ เทียบเท่าแบบว่าอาจจะต้องสะสมประสบการณ์เพิ่มอีกนิดนึงนะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะมาดูกันค่ะกับความหวานของคู่โบอเล็ก
<laughs> อีกสักนิดหนึ่ง ครับ
เมื่อวานนี้ฝ่ายชายเขาเซอร์ไพรส์ฝ่ายหญิงค่ะด้วยการนี่เลยค่ะหอบน้ำแร่แพ็คใหญ่น่ารักไหมล่ะคุณน่ารักมากเลยตามคำขอของฝ่ายหญิงนะคะเนี่ยไม่รู้ทำไมอยากได้น้ำแร่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
โอ้ย
Happy Birthday น้องโบกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการข่าวสามสีนะคะแหมพูดถึงละครสุดฮอตตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นอกจากหมอหลวง
โอ้โห
โอ้โหคนติดกันงอมแงมทั่วบ้านทั่วเมืองฮิตจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยคือแบบคืนนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้ว
ฮิตจริงๆ ครับ
เรตติ้งต้องกระฉูดแน่นอนนะคะเพราะว่าถึงแบบจะดูว่าเหมือนทุกอย่างคลี่คลายแล้วแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายอย่างให้เราต้องลุ้นกันอยู่นะคะคุณผู้ชม
จะได้เป็นหมอหรือเปล่าจะสอบผ่านหรือเปล่าเนี่ยพี่ก็ลุ้นอยู่นะเนี่ย
จะได้เป็นไหมเนี่ย ลุ้นนะลุ้นมากๆเลยนะคะดำเนินเรื่องมาถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับละครหมอหลวงของค่ายโซนิกบูม 2013 โดย2ผู้จัดพี่ชูชุดาภากับพี่ก้องปิยะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งละครนะคะที่กระแสตอบรับดีมากไม่แปลกใจเลยค่ะที่แฟนๆเนี่ยติดกันงอมแงมเพราะว่านอกจากจะได้ความสนุกและความบันเทิงแล้วนะคะก็ยังสอดแทรกสาระความรู้เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยเข้าไปด้วยถ้าใครติดตามมาตลอดเนี่ยก็จะรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยนักเรียนแพทย์เขากลับมาจากสนามรบอย่างปลอดภัยแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่ยังต้องลุ้นกันต่อก็คือนี่เลยค่ะทองอ้นเนี่ยจะฝ่าฟันบททดสอบสุดโหดเพื่อได้เป็นหมอหลวงได้หรือไม่
นั่นสิ
เพราะว่ามันไม่ใช่ง่ายจริงๆนะพี่อาร์ม
จริง
แหมแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ก็ไม่ง่ายไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือความรักเนี่ยก็ต้องลุ้น้ต่อค่ะว่าทองอ้นกับบัวเนี่ยจะลงเอยกันไหม
ครับ โอ อืม
แล้วอีกอย่างต้องลุ้นมากๆก็คือบัวเนี่ยจะตัดสินใจกลับบ้านหรือเปล่าหรือจะอยู่ที่นี่ต่อ
อ่า
อันนี้ก็ลุ้นเนาะนอกจากนี้นะคะทางด้านของทองแท้ก็ได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองในแบบที่ต้องการแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต้องห้ามพลาดเลยกับบทสรุปทั้งหมดนะคะของเรื่องราวในตอนสุดท้ายของหมอหลวงเวลา
อืม
สองทุ่มครึ่ง เลยนะคะคืนนี้ทางช่อง3กด33ดูมือถือกด3 plus ค่ะ
ตอนนี้สาวๆหลายคน นึกว่าตัวเองเป็นน้องบัว
เริ่มมโนกันแล้วนะ
แล้วก็ลองคิดว่าถ้าเจอโอ้ในหมอหลวงเงี้ยเราจะกลับไปไหม
คงไม่น่ากลับนะ
แหวนจะกลับไหม
ก็อาจจะเอาโอ้กลับมาด้วย
เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหมไม่แน่นะไม่แน่นะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยรอดูเลยค่ะคืนนี้
คุณอย่าไปเผลอเฉลยตอนจบเขานะ รอดูกันนะครับมาต่อกันที่ข่าวหวานๆกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องโบเมลดานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็โปรยๆไปนะครับว่าวันเกิดปีนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายได้เป็นแค่น้ำแร่ก็ดีใจแล้ว
อุ้ย
ปรากฏขออะไรได้อย่างนั้นเลยครับ <laughs> ล่าสุดครับเมื่อคืนนี้ก่อนจะผ่านพ้นวันครับหนุ่มอเล็กธีรเดชก็ขนน้ำแร่ไป1แพ็คใหญ่ๆไปเขียนบอกว่า Happy Birthday ครับ
สมใจเลย
เอาละครับนี่แหละครับคือบรรยากาศการฉลองวันเกิดยามค่ำคืนครับที่บอกเลยว่าของขวัญถูกใจน้องโบแน่นอนเพราะว่าตามที่ต้องการเลยครับ Happy Birthday นี่
น้ำแร่เป็นลังเลยนะฮะ
แต่ต้องสังเกตคำล่างฮะ baby
อุ้ย อันจุ้ย
ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือฝีมือของหนุ่มอาเล็กนั่นเองนะครับที่มาแปะเอาไว้แล้วก็ให้ของขวัญเป็นน้ำแร่ตามที่เจ้าตัวเขา request มานะครับจัดไปแบบนี้แต่ที่น่าประทับใจก็คือว่าไม่ว่าดึกขนาดไหนก็ยังไปหาและแบกไปเซอร์ไพรส์ถึงที่และถ้าจะให้ดูให้ดีนะครับอันนี้แอบทำร้ายน้องโบนิดหน่อยนะฮะหน้าสดนะครับผม
แต่ยังสวยนะ
ทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆแต่ก็มีหลายคนนะครับพยายามจะไปส่องว่าเอ๊ะมีของขวัญอะไรติดมือไปด้วยเพิ่มเติมหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ อาจจะมีกล่องเล็กๆแถมมาด้วยอะไรแบบนี้ไหม
อุ๊ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แต่วันก่อนนี่เห็นเขาไปชวนกันเต้นแล้วนะ คือโบเนี่ยไปสอนอเล็กเต้น เอาเป็นว่าเบื้องต้น Happy Birthday น้องโบเมลดาด้วยกันละกันนะครับมีความสุขปังๆครับทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักด้วย
นะดูตอนนี้จะปังทั้งสองอย่างนะคะเพราะว่าอีกหนึ่งของขวัญวันเกิดเนี่ยที่แบบเรียกได้ว่าน้องโบฟินแน่นอนก็คือเพลงของน้องโบนะคะแนะนำให้เป็นแฟนเราเนี่ยกระแสดีมากปล่อยออกมาแค่2สัปดาห์ตอนนี้นะคะยอดวิวไป4ล้านแล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับผม โอ้โห อ้าว
เป็นอีกหนึ่งเพลงแนว T-Pop ที่มาแรงมากๆในตอนนี้เลยนะคะสำหรับเพลงแนะนำให้เป็นแฟนเราซิงเกิลที่2ของโบเมลดาซึ่งตอนนี้เพลงนี้เนี่ยนะคะได้ติดเทรนด์อันดับ3ใน YouTube ด้วยส่วนใน TikTok นะคะก็มีคนเอาท่าเต้นน่ารักน่ารักไปทำ challenge กันเยอะมากๆหนึ่งในเหตุผลค่ะที่หลายคนชอบเพลงนี้เนี่ยก็อาจจะเพราะว่าจังหวะดนตรีเนี่ยน่ารักเนื้อหาก็โดนโดยในเพลงนะคะก็จะพูดถึงการที่เราเนี่ยอยากจะให้คนที่เราชอบเราสนใจหันมาสนใจเรานะคะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราบ้างเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งมุมของเพลงจีบที่โดนใจแฟนๆแบบสุดๆทำให้ตอนนี้นะคะยอดวิวใน
อืม
YouTube ของเพลงนี้พุ่งไม่หยุดค่ะทะลุ4ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลยนะคะพี่อาร์มเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปแค่2สัปดาห์เท่านั้นเอง
ใช่ อา
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะและรับชมมิวสิกวิดีโอน่ารักน่ารักของเพลงแนะนำให้เป็นแฟนเราของโบเมลดาได้ใน YouTube CH3 Thailand Music ค่ะ
อาต้องไปว่าฝึกเต้นด้วยนะตื้อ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 
ใช่ ถ้าเริ่มได้แล้วนะคะเริ่มได้ นี่
มาต่อกันซะหน่อยครับแหมพูดถึงเพลงครับล่าสุดนี้ครับหลังจากที่วง BLACKPINK นะครับมาพบกับสาวก Blink ทั้งหลาย
อืม
พอจบคอนเสิร์ตป๊าบครับสาวลิซ่าเขาก็ไปเที่ยวกับครอบครัวที่อยุธยาครับงานนี้บอกเลยว่าอยุธยาจ๋าเตรียมรับมือนักท่องเที่ยวกันได้เลยครับ เพราะหลังจากที่จบคอนเสิร์ตไปนะครับสาวลิซ่า BLACKPINK ก็ไปใช้เวลากับครอบครัวนะครับสังเกตได้จากภาพที่เหล่าบรรดาแฟนๆ Blink ทั้งหลายเก็บได้ระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นการไปแถวแถวปากคลองตลาดซื้อดอกไม้แล้วก็ไปที่อยุธยาครับซึ่งบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยส่องไปถึงเรื่องของชุดนะฮะอย่างอันนี้นี่คือภาพที่
ค่ะ
ไปปากคลองตลาดไปซื้อดอกไม้กันนะครับอันนี้เป็นย่านโรงเรียนเก่าพี่อาร์มเอง
ค่ะ อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วก็อันนี้ครับนี่ไปวัดที่อยุธยาแล้วดูชุดสิครับแหวนๆจ้า
งดงามผ้าไทยอ่ะ
สมกับความเป็นไทย
เห็นแล้วภูมิใจเนาะ
บอกเลยว่าลายนี้สีนี้รับรองว่าหมดตลาดแน่นอนนะฮะ
หมดตลาดชัวร์
แล้วก็ไปเก็บมาฝากกันว่าเผื่อใครจะตามรอยนะครับก็ไปที่วัดหน้าพระเมรุวัดมหาธาตุแล้วก็ยังมีส่วนของ unseen นะครับซึ่งตัวน้องลิซ่าเนี่ยไปถ่ายภาพมาด้วยนะครับที่เป็นเศียรพระในต้นโพถือเป็น
อื
Unseen Thailand เลยนะ
ม
มีโอกาสก็แวะเวียนไปกันได้นะครับบอกเลยว่า Blink ทั้งหลายเนี่ยบอกว่าอยากให้มาจัดคอนเสิร์ตทุกอาทิตย์
โอ้โห
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในฐานะแฟนคลับเราดีใจแต่ในฐานะที่จะต้องไปซื้อตั๋วดูทุกอาทิตย์เนี่ยพี่ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ เป็นไงคะคุณหมดไปเท่าไหร่แล้วคุณน้ำฝนไม่เคยพลาดสักแมตช์เลยใช่ไหมโอ้แล้วสามีก็ต้องเป็นบลิงตามไปด้วย
<laughs> เยอะ แหมไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะพอพูดถึงเรื่องน้องลิซ่า BLACKPINK แล้วก็มีอีกหนึ่ง
ครับ
member ที่ฮอตมากๆเลยนั่นก็คือเจนนี่นั่นเองซึ่งเจนนี่นะคะก็เพิ่งจะไปร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานในช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วเชื่อหรือไม่ว่าเธอเนี่ยเป็นบุคคลที่สร้างมูลค่าสื่อสูงที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเลยค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห ครับ ว้าว
สุดยอด ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับงานเทศกาลหนังเมืองคานซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาณเมืองคานประเทศฝรั่งเศสซึ่งงานนี้นะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งงานที่รวบรวมเอาเหล่าคนดังและเซเลบริตี้ทั่วโลกมาเดินพรมแดงมากที่สุดซึ่งผู้ที่สร้างมูลค่าทางสื่อให้กับงานนี้มากที่สุดในปีนี้ก็ได้แก่เจนนี่ BLACKPINK ค่ะ ที่ไปร่วมงานนี้นะคะในฐานะที่ได้ร่วมแสดงในซีรีส์ The Idol ของ The Weeknd ซึ่งก็เป็นผลงานการแสดงครั้งแรกของเธอเลยนะคะโดยรายงานค่ะบอกว่าเจนนี่เพียงแค่คนเดียวนะพี่อาร์ม
ครับ
สามารถสร้างมูลค่าทางสื่อได้ทั้งหมด 1.9 ล้านดอลลาร์
อืม
หรือราวๆ 66 ล้านบาทนะคะก็นับว่าเป็นคนดังที่สร้างมูลค่าทางสื่อสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของงานนี้เลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเธอก็ยังสามารถสร้างมูลค่าทางสื่อให้กับแบรนด์
โอ้โห
Chanel ที่เธอเป็น
ฮะ
Global Brand Ambassador เนี่ยกว่า 26.2 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ
อืม
905 ล้านบาทด้วย
โอ้โห
กระฉูดมากเลยนะคะซึ่งหลายๆคนก็สงสัยค่ะว่ามูลค่าทางสื่อเนี่ยเขาวัดจากอะไร
อา อืม
เขาก็จะวัดนะคะจากการกดไลค์นะคะกดแชร์ความรัวกระหน่ำของชัตเตอร์ที่ช่างภาพเนี่ยเขาถ่ายว่ามันจะฟลุ๊บฟลุ๊บฟลุ๊บแบบแฟลชวูบวาบกันขนาดไหนนะคะและอย่างรูปที่เจนนี่ลงใน
อืม ครับ <laughs>
Instagram เนี่ยรูปหนึ่งเนี่ยก็จะมี่
อา นีๆๆๆ
ยอดไลค์ประมาณอุ้ยสวยมาก
โอ้
คุณเนี่ยรูปนี้รูปเดียว5 ล้านไลค์นะแต่ละโพสที่นางลงเนี่ย
คือ แหวนเขาคนตามเฉพาะในไอจีนะ 79,500,000 คน
เยอะมาก
นี่เยอะกว่าประชากรประเทศไทยอีกนะครับเดี๋ยวนะ
ใช่ <laughs> เยอะกว่าประชากรประเทศไทยน้องลิซ่าเราก็ไม่แผ่วนะเกือบ 100ล้านแล้ว
อา อันนี้ก็ไม่ธรรมดานี่ก็ไม่ธรรมดาเก็บมาฝากกันว่ามันมีมูลค่าเกิดขึ้นจริงๆนะครับเมื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ใช่แล้วค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง
ครับผมแต่ว่าจำนวนคนตามเยอะขนาดนี้ครับจะกังวลไหมเนี่ยว่าจะมีใครมาแฮ็กหรือเปล่า
น่ากลัวนะ
อา
แฮกทีนี่มูลค่าทางการตลาดกว่ากี่เกือบพันล้านนี่สั่นสะเทือนเลยนะพี่อาร์ม
โอ้โฮ ใช่ครับถ้างั้นช่วงหน้ากลับติดตามกันครับเกี่ยวกับข่าวไอทีในการป้องกันคนกับแฮ็กกันครับ
Daily C3 กับดิฉันซีชัดวีค่ะ ทุกวันนี้นะ Facebook ยังคงมีบทบาทต่อชีวิตเราอยู่ใช่ไหมคะ การสื่อสารการค้าขายการทำธุรกรรมออนไลน์ไปจนถึงการล็อกอินใช้บริการทำให้มิจฉาชีพจ้องจะขโมยบัญชีผู้ใช้ และวันนี้ Daily C3 มีเคล็ดลับมาปกป้อง Facebook ของเรากันค่ะ
ไม่อยากโดนแฮ็ก Facebook ทำตามนี้ 1. เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เป็นประจำทุก 3 หรือ 6 เดือน โดยเลือกตั้งรหัสที่สามารถคาดเดายากไม่เอาข้อมูลส่วนตัวมาตั้ง อย่างวันเดือนปีเกิดหรือเบอร์มือถือ 2. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลบนสื่อออนไลน์ 3. ตั้งค่าเข้ารหัสความปลอดภัย 2 ชั้น 4. ไม่คลิกลิงก์แปลกที่มีคนส่งมาทั้งข้อความ เพราะอาจจะถูกหลอกให้ติดตั้งมัลแวร์ได้ 5. ในกรณีที่มีคนทักคนรู้จักผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อขอยืมเงินก็ตรวจสอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งเงินไปให้เขาโดยตรง เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพที่ปลอมตัวมาก็ได้
ระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ กับการทำธุรกรรมบนโลกออนไลน์ตอนนี้ บนโลกไฮเทคถึงทุกอย่างจะเล็กลงแต่โจรไซเบอร์ก็เข้ามาได้อยู่ดีนะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถเป็นเทคโนโลยีติดตัวเราได้แบบ IoT เพราะยุคนี้ยุคดิจิตอลหลายคนชอบใช้ปากกาในการจดงานเหมือนซีอยู่ไหมคะ คือซีก็ยังคงติดปากกานะ ปัญหาคืออยากเอาสิ่งที่เราจดมาเนี่ยเอามาใช้ต่อบนคอมพิวเตอร์หรือบนสมาร์ทโฟน แต่ไม่อยากพิมพ์ใหม่ จึงเป็นสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ปากกาที่สามารถแปลงไฟล์เข้าไปสู่โลกดิจิทัลเลยค่ะ
Nova Pen คือปากกาลุกลื่นที่ใส่ความสามารถ AI เข้าไปเพื่อช่วยเปลี่ยนลายมือเราให้กลายเป็น digital note เอาไปใช้งานต่อได้ง่ายขึ้น เรียกว่าเขียนทีเดียวได้ทั้งกระดาษและก็ไฟล์ดิจิทัล จุดเด่นปากกาด้ามนี้สามารถจดลงบนกระดาษได้ทุกประเภท แถมไม่กลัวหมึกหมด เพราะเขาใช้เทคโนโลยี Trident Imaging System ในการเขียน มันยังสามารถทำงานร่วมกับแอป เพื่อส่งไฟล์ลายมือไปเก็บไว้ ซึ่งสามารถส่งต่อไปเก็บบนคลาวด์ได้แบบไม่จำกัดพื้นที่ ในกรณีที่เราลืมมือถือหรือคอมพิวเตอร์ก็เก็บไฟล์ไว้ได้ในหน่วยความจำ2กิกเก็บไว้ใช้ภายหลังได้เลยค่ะ
ตอบโจทย์นักดีไซน์ไม่น้อยเลย วาดแล้วลงไฟล์ได้เลยทันที แต่ว่ายังไม่เข้าไทยตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่ เดี๋ยวซีจะรีบมาอัปเดตนะจ๊ะ
ขอบคุณซีด้วยนะครับกับข่าวไอทีที่เก็บมาฝากเรากันครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆนะครับขอบคุณด้วยนะครับสปอนเซอร์ของเรา
ต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ของเราค่ะรัชชาวิซี Whitening Cream นะคะและชุดพิธีกรจากลินอาราวค่ะวันนี้แหวนและพี่อาร์มต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ